เริ่มต้นจากใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อก่อนนะคะ เริ่มจากเนื้อไก่ก่อนนะ เพราะว่าจะให้สุก จริงๆแล้วคือใส่เข้าไปได้หมดเลยอะค่ะ ตามแบบต้องการ ร้านนี้มันเก๋ตรงนี้นะคะ ให้ ทำกับข้าวกันเองเป็นครอบครัว อร่อยมากเลยค่ะ เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าซุปที่ได้มาเนี่ยเป็นซุปคอลลาเจนนะคะ เรียกว่าบีจิงนาเบะค่ะ แปลว่าเรากินเข้าไปแล้วเราสวยอยู่แล้ว เราก็จะสวยขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ แล้วน้ำซุปเนี่ยอร่อยมากๆค่ะ หอมไก่มาก คุณต้องการความอร่อยอร่อยแบบครอบครัวนะคะ ที่มีบรรยากาศน่ารักน่ารัก เชิญมาได้ที่ร้าน TAWARAYA ค่ะ อยู่ซอยสุขุมวิท 26 นะคะ ไม่ไกลจาก BTS ด้วยค่ะ เป็นทาโกยากิที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ แบบว่าเป็น ทำเองแล้วก็ รู้สึกภูมิใจอะค่ะ ก็ต้องลองมาทำดูค่ะ จะรู้ว่า ทาโกยากิที่ตัวเองทำเนี่ยอร่อยมากแค่ไหน เชิญนะคะ ไม่ <laughs> คืออยากรู้จริงๆว่า ลูกค้าทำเองก็ปกติ
ปกติส่วนมากถ้าทำเป็นนี่จะทำเอง
อ๋อ คือร้านเนี้ยคือมีความเก๋ตรงนี้แหละค่ะ ที่ให้เราทำทาโกยากิกินเอง คือร้านอื่นๆเนี่ยเราก็สั่งแล้วก็ เขาก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะ แต่ร้านเนี้ยเราได้ทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะมาทานทาโกยากิอร่อยๆแล้วก็ได้นั่งทำเองน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ย ก็เชิญได้ที่ร้าน TAWARAYA ค่ะ อยู่ซอยสุขุมวิท 26 ค่ะ